เริ่มแล้วนะครับ กฎหมายสังกะบวย กฎหมายกระโปงแมวนะฮะ <laughs> คนไหนดื่มเหล้าผิดเวลา ดื่มเหล้าเกินเวลา เสี่ยงติดคุกโดนค่าปรับครับผม <laughs> กฎหมายข้อไหนก็ไม่รู้นะฮะ อย่างอื่นเราไม่ว่ากัน แต่ห้ามกินเหล้าเนี่ย โอ้ยอมไม่ได้ครับผม เวลาไอ้พวกขี้เมาเนี่ย จะโดนค่าปรับแล้วก็ติดคุก แต่ไอ้พวกกบฏขายชาติเนี่ยทำไมถึงไม่ออกกฎหมายประหารครับผม ปัดโธ่ ปะเดี๋ยวเหอะ อย่าให้รู้นะ ว่าขายชาติขายแผ่นดิน ยังไงมันก็หนักกับพวกกินเหล้าครับผม ฝากไว้คิด ปาเดี๋ยวเหอะ